สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ มาเลนะครับ มาเลวันเสาร์นะ มาเลวันเสาร์นะครับ ของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับมาเลนะครับ ก็จะมีให้ชมทุกๆวัน วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันพุธนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันพุธนะครับ ออกเวลาออกเวลาหกโมงนะครับหกโมงถึงหกโมงครึ่งนะครับ ของทุกๆวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็พุธนะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์พุธนะครับหกโมงครึ่งนะครับ ของทุกวันนะครับเสาร์อาทิตย์นะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านดวงดีเฮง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 ร่ำร่ำรวยรวยไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับ อ่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ มาลุ้นๆกันนะครับ อืมอ่านี่มีอะไรมาฝากนะครับ เด่นนะครับ เด่นนะ เด่นนะครับ เด่นที่ สี่ห้าหกนะครับ ขอเน้นที่สี่กับห้านะครับ รองหกนะ อ่า สี่อะไรคะนี่เดี๋ยวเอาตามหน่อย สี่แปดแปดสี่นะครับ ห้าแปดแปดห้านะครับ สี่เก้าเก้าสี่นะครับ ห้าเก้าเก้าห้านะครับ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับห้าหนึ่งหนึ่งห้านะครับ ส่วนชุดวินนะครับวินนะ วิน สี่แปดเก้าศูนย์ หนึ่งห้านะครับ สี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้านะครับสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าครับตามนี้นะครับ เราก็มาวิเคราะห์กันคราวนี้ สี่ห้าหกนะครับ ขอเน้นที่สี่นะ ลองห้ากับหกนะครับลองห้ากับหกนะครับ ส่วนอันนี้คือชุด เจาะนะครับเจาะนะ เจาะนะครับสี่แปดแปดสี่ห้าแปดแปดห้า สี่เก้าเก้าสี่ ห้าเก้าเก้าห้า สี่ศูนย์ศูนย์สี่ห้าศูนย์ศูนย์ห้า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าครับส่วนตัวนี้ก็คือชุดวินนะครับ อ่า ครับ แล้วคราวนี้เราก็มาดูตัวที่เราเน้นที่คราวนี้ เน้นรูดนะครับรูดนะครับสี่ กับห้านะครับ อ่ารองก็คือ หกนะครับใครชอบก็จัดไปตัวไหนตัวไหนก็จัดไปนะครับ ขอฟันธงที่สี่นะ ส่วนห้ากับหกเป็นตัวรองนะครับใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ อ่ามาดูตัว ตัวเน้นที่ค่ะนี้ เน้นที่แปดกับเก้านะครับ เน้นที่แปดกับเก้าเลยนะ สี่แปดสี่เก้าห้าแปดห้าเก้านะครับตามนี้นะครับ อืมเช่นก็ตามนี้นะครับ แปดกับเก้า คู่กับ สี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหกตามนี้นะครับ อ่าตามนี้เลยครับประมาณนี้นะครับคู่ของเขานะ อ่าที่เหลือนั้นเป็นตัวรองนะครับสำหรับสาย เจาะนะครับ ส่วนสายรูดก็รูดที่สี่กับห้าเลยนะครับประมาณนี้บนล่างประมาณนี้อย่าเอาสามตัวไปรูดนะครับ สามตัวรูดบนล่างก็ เสร็จบักตองดองอ่าสลบ ร้องโอ้ยไม่สลบหรอกแต่ร้องโอ้ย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 นั่นแหละไม่น่าเลยไม่น่าเลยประมาณนี้ครับ อ่ะจดไปเลยครับเรียบร้อยหมดแล้ว อันนี้มาเลนะมาเลวันเสาร์นะครับ สี่ห้าหกเน้นที่สี่กับห้ารองหกนะรูดนะครับกับวิ่งเป็นหลักนะครับส่วนอย่างอื่นไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่หรอกให้ระมัดระวังด้วยครับประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ อ่าตามนี้เลยตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยครับขอทุกท่านเฮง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 นะครับนะครับ ขอบพระคุณมากๆกี่นาทีละ ครับก็ตามนี้ก็แล้วกันอย่าลืมกดติดตามนะ เอออย่าลืมกดติดตามกดถูกใจนะครับอืมครับนะครับ